ตาล ตาลกลับมาอยู่กับพี่เถอะนะ ไม่ว่าตาลจะผ่านอะไรมา พี่คนนี้จะโอบกอดตาลด้วยความรักที่พี่มี นี่เริ่มไปกันใหญ่แล้ว เริ่มหนักแล้ว เริ่มเริ่มบ้านะครับ ความรักที่พี่มี นี่เริ่มไปกันใหญ่แล้ว เริ่มหนักแล้ว เริ่มเริ่มบ้านะครับ มาลัยดอกรัก อือหือเอ่ออะไรนะ หอมมาลัย พี่ชายรับมาจากเจ้า รับมาจากสาว นี่โก่งคอด้วยคุณน้ำตาลในเลือดขึ้นแน่ๆหวานฉ่ำ น้องหน้าสวยมาก โอ้ขอบพระคุณค่ะคุณแม่ค่ะ คุณแม่ หน้าหล่อสิคุณแม่ครับ เรือนแพ หนึ่งพันบาท ไม่ร้องก็จะโอน นั่นไง เป็นคนใจป๋า อย่างนี้เราก็ต้องจัดให้สักนิดหนึ่ง เรือนแพ สุดท้ายแล้วนะครับ เรือนแพ ปิดจ็อบกันค่ำคืนนี้กับเรือนแพครับ ส่งท้ายกันส่งทุกคนเข้านอนนะครับ กับเพลงหวานๆ ในบทเพลง เรือนแพครับ เรือนแพ สุขจริง อิงกระแส ธารา ริ่งระงมลมพลิ้วมา กล่อมพฤกษา ดังว่า ดนตรี อยู่ในความรัก และความชื่นชั่ววันและคืนเช่นนี้ กลิ่นดอกไม้รันจวนยังอบอวนยวนยี สุดที่จะพัน นา เรือนแพ ล่องลอยคอยความรักนานมา คอยน้ำค้างกรุณา หยาดมาจากดารางแหล่งสวรรค์ วิมานน้อย ลอยริมฝั่ง ถึงอ้างว้างเหลือใจรำพัน หิวหรืออิ่มก็ยิ้มพอกัน ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ โอ้สวรรค์ ในเรือนแพ มามอบความสุขก่อนที่ทุกคนจะเข้านอนกันนะครับ มาคุยกันหนุกหนานนะฮะ หายคิดถึงกัน นะครับ ส่วนมาลัยที่ได้มาผมก็แน่นอนครับ ผมก็จะเก็บไว้คนเดียว แล้วก็จะไปซื้อของที่ผมอยากได้นะครับ ผมก็จะไม่โอนให้บัญชีแม่ เลยครับ เพราะผมเป็นเด็กที่กตัญญูกตเวที นะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ <laughs> ยิ่งพูดยิ่งบาป เอ้ย ยิ่งพูดยิ่งบาปยังไงไม่รู้ ชอบกล นะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับ ฝันนะครับ ได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสนนะฮะ ไม่พอนะครับ ก็ขอให้ได้เงินล้าน ร้อยล้านพันล้านนะครับ แล้วก็แบ่งกันด้วยนะฮะ ใครที่มีพันล้านนี้ก็แบ่งกันนะครับ เผื่อเก็บไว้คนเดียวแล้วมันเหงานะฮะ ก็แบ่งแบ่งกันได้นะครับ ผมก็จะช่วยใช้ตรงนี้ได้นะฮะ นี่ยิ่งพูดก็ยิ่งเป็นคน เอ่อ มักมากๆนะฮะ ในเรื่องของเงินตรา <laughs> โอเคครับ สี่ทุ่มแล้วนะครับ สองนาที ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ฝันดีนะครับ หลับก็ได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสนนะครับ ไม่พอเงินล้านไปเลยนะฮะ อันงกนะ <laughs> mini heart ก่อนนอนได้ไหมครับ ได้แน่นอนครับ ขออภัยทุกท่านนะครับ ฝันดีนะครับ คืนนี้เธอจงนอนด้วยใจเป็นสุข ขอจงลืมวันวานผ่านมา ดอมอันพันล้านนะครับ โอ้โห ชัดเจน <laughs> เห็นทุกคนมีความสุขก็โอเคแล้วครับ ผมมีหน้าที่ เอาเสียงเพลงมาแลกกับรอยยิ้มทุกท่านเฉยๆ ในเมื่อทุกท่านมีความสุขกับเสียงเพลงของผมก็ ผมก็ ก็ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เสียแรง ที่ผมได้ตั้งใจมอบให้ในวันนี้นะฮะ ใครที่กำลังเจอปัญหาชีวิต หรือว่าปัญหาที่แบบกำลังเครียดหรือว่าอะไรก็ ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านครับ ว่าเราถือทุกอย่างแล้วไม่ได้มันหนักเนาะ ก็ให้ทุกท่านโฟกัสว่าในหนึ่งวันทุกคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ลองเจียดเวลาที่ตัวเองกำลังเศร้าอยู่สักหนึ่งชั่วโมงมายิ้มให้ตัวเองดูนะครับ ลองยิ้มหน้ากระจกดูครับ จะรู้ตัวเองอ่ะยิ้มสวยแค่ไหน ยิ้มหล่อแค่ไหนนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในกระจกเนี่ย คนที่ยิ้มให้ตอนเนี้ย เขานั่นแหละจะอยู่กับเราตลอดชีวิต ครับผมฝากไปด้วยครับ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเครียดครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะฮะ ว่าเราไปฟุ้งซ่านกับอนาคตมากไม่ได้ อนาคตเป็นอะไรที่ไม่แน่นอน แต่ว่าสิ่งที่ไม่แน่นอนนะคือสิ่งที่แน่นอน ใช่ครับ ฝันดีทุกคนนะครับผม นะ คืนนี้ ทุกคนมีความสุขก็โอเคแล้วครับ อย่าลืมยิ้มให้ตัวเองในทุกๆวันนะครับ เพราะว่ารอยยิ้มของทุกๆคนมีความหมายกับโลกใบนี้มากๆ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ ยิ้มกวาดตลาดเหรอครับ อ่ะ จ่ายมาค่าแผงเราชนะ โอเคไหมฮะ ชื่นใจนะ แล้วทุกคนครับ I love you แล้วเจอกันใหม่นะฮะ ในไลฟ์สดครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย see you เครียดมากครับหนักขึ้นแม่ไปเครียดครับนั่นแหละคือความสุขเพราะเรากินของอร่อยไงแม่นะ แม่กินเค้กวันนั้นนะสิที่มาล่อหนูอะนี่แหละก็คือเป็น เป็นตอบสนองแม่ให้น้ำหนักขึ้นนี่ไง บ๊ายบายครับทุกคนครับสวัสดีครับไปจริงๆแล้ว See you again.